ยายทำอะไรกินเหรอจ๊ะ ไข่เจียวจ้ะหลาน หนูว่าเปลี่ยนเป็นไข่ต้มดีกว่าไหมจ๊ะยาย ดีต่อสุขภาพด้วยนะ ไม่เอาหรอกหลาน ไข่ต้มไม่อร่อย อย่างยายนะ ต้องกินของทอดของมันเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นยายกินของทอดแล้วต้องออกกำลังกายด้วยนะจ๊ะ รู้แล้วน่าใครเป็นยายใครเป็นหลานเนี่ย บ่นจริงๆเลย ยายจ๋าหนูจะไปตลาดยายจะเอาอะไรไหมจ๊ะ ซื้อไก่ทอดมาให้ยายด้วยนะหลาน เอาสักสิบชิ้นเลยโหยายกินของทอดอีกแล้วเหรอ กินอย่างอื่นบ้างเถอะ เช่นแกงจืดอะไรแบบเนี้ย ไม่เอา ยายไม่กิน ยายไม่ชอบ แต่ว่ามันดีต่อสุขภาพนะจ๊ะ แกงจืดมันก็จืดสมชื่อมันนั่นแหละ ไม่เห็นอร่อยเลย ถ้าหลานไม่ซื้อไก่ทอดมาให้ยาย คอยดูนะ เย็นนี้ยายจะไม่กินข้าว ก็ได้จ้ะยาย เฮ้ย คนแก่เนี่ยพูดยากจริงๆ อืม อร่อยจังเลย ยาย โอ้ยตกใจหมดเลย เรียกซะดังมีอะไรเนี่ย ยายกินขนมทำไมอะจ๊ะ แล้วทำไมเรากินไม่ได้ มันน่ากินจะตายเนี่ยดูสิ แต่นั่นมันคือข้าวเกรียบทอดนะจ๊ะยาย ช่วงเนี้ยยายกินของทอดมากเกินไปแล้วนะ จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้อหลานคนนี้ ว่าแต่ไก่ทอดน่ะได้ซื้อมาให้ยายหรือเปล่า ซื้อจ้า นี่ไง ดีดีดีเดี๋ยวยายกินขนมเสร็จแล้วยายจะได้กินไก่ทอดต่อ ห้ามจนไม่รู้จะห้ามยังไงแล้วว่าไม่ให้กินของทอดของมัน ถ้าหมอนัดตรวจสุขภาพยายต้องโดนหมอดุแน่ๆเลย เฮ้อ ทำไมทำหน้าเบื่อโลกออกมาแบบนั้นล่ะจ๊ะยาย ก็หมอนะสิ บอกว่ายายไขมันในเลือดสูงกว่าปกติ หมอให้งดของทอดของมัน แต่ยายจะอดได้ยังไง นั่นมันของอร่อยของยายเลยนะ แถมหมอนะยังให้ยามากินเพิ่มตั้งหลายตัว ทำตามที่หมอบอกเลยจ้ะยาย หมอบอกให้งด ยายก็ต้องงดนะ แต่นั่นมันของโปรดยายเลยนะหลาน อร่อยแค่ไหนยายก็ต้องอดทน ถ้ายังอยากอยู่กับลูกหลานนานๆ เข้าใจไหม ฮ่า